วันนี้มาชมมวยไทยคาดเชือกในรุ่นน้ำหนัก 67 กิโลกรัม ระหว่างมุมขาวเด่นอยู่นี้ก็คือชิงโกะชิปะตะ อายุ 29 ปีสูง 184 เซนติเมตรมาจากประเทศญี่ปุ่น ส่วนมุมดำยอดเทวินมราชภัฏจอมบึง อายุ 21 ปีสูง 172 เซนติเมตรมาจากประเทศไทย วันนี้ไทยกับญี่ปุ่นเจอกันนะครับ ชิงโกในชกมา 38 ครั้งชนะ 27 แพ้ 11 ไม่มีเสมอส่วนยอดเทวินในชกมา 86 ครั้งชนะ 61 แพ้ 19 เสมอ 6 นะ กรรมการก็เตรียมความพร้อมให้ก่อนนะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ กรรมการเตรียมความพร้อมทั้งสองฝ่ายก่อน ลำมวยกันก่อนนะครับ ตามกติกาแม่ไม้มวยไทย เอาเสร็จแล้วมาดูยกที่หนึ่งกันเลย ยอดชิงโกเตะสูงเตะพร้อมนอกยอดเทวิน ยังยอดเตะพร้อมนอกไปเตะพร้อมนอกกันมาอยู่แดกเตะกันอยู่เอา ชิงโกถีไป ยอดเทวินเตะสูงเลยโอ้หมายกันคอเลย ชิงโกก็เตะสวนมาอยู่นะครับ ได้เปรียบส่วนสูงนะครับชิงโก ยอดเทวินเตะพร้อมนอก เตะสูงเลยโอ้สูงกว่าในเตะก้านคอสบายนะครับ ชิงโกที่โดดที่ยอดเทวินก็ถีบไว้ ยอดเทวินยังขยับเข้าไปทีนี้นะชิงโกเตะพร้อมนอก ยอดเทวินเตะพร้อมนอกขึ้นเอาแลกเตะกันโย ยังหาวิธีการกันอยู่นะครับยึกยักทีบ โอ้ทีบเรื่องกระจับไม่มีอะไรนะครับก็จะขอโทษขออภัยกันครับกับการบอกว่าระวังหน่อยนะครับ ยอดเทวินยังขยับเข้าไปชิงโกเตะสูงเลย ยอดเทวินก็เตะสูงขึ้นเหมือนกันนะครับ เตะโดนกระจับอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้ หาเป้าสำคัญแล้วยอดเทวินเตะสูงยอด มาเข้าหน้า ชิงโกก็รอสวนอยู่ครับถอยวนไปรอสวนอยู่ ยอดเทวินมาข้างหน้าเลยโอ้ยอดชิงโกเตะวืดขามหน้าไปยอดเทวินมาข้างหน้า ชิงโกเตะที่นี่ข้ามหัวเลยนะครับสูงเอาเตะข้ามหัวอีกครั้งหนึ่ง ยอดเทวินยังไต่เข้าไป หาทางเข้าไปใกล้ๆกรรมการเตือนนะถอยมากไปนะครับสู้กัน ต้องสู้เอายอดเทวินมาเข้าลำตัวเตะเวือดเอาชิงโกเตะมาเหมือนกันเอาแต่เตะพร้อมนอกกันเยอะเตะพร้อมนอกชิงโก เตะสูง ยอดเทวินขยับเข้าไปชิงโกก็หมุนออกไปแล้วเตะเบือดโดนเตะสวนเลยหมัดเครื่องอยู่แต่ยังเบือดอยู่ ยอดเทวินขยับเข้าไปอีกครั้งเตะสูงเลย หมัดเข้าลำตัว ชิงโกเตะพับนอกเตะวืดมาโดนหมัดสวนเหมือนกันยอดเทวินก็รอจังหวะ สวนอยู่เตะพับนอกอีกครั้งหนึ่งยอดเทวินชิงโกเตะพับนอกขึ้นยอดเทวินเตะวืดชิงโก เดินมาโดนหมัดสวนเลยหมดยกที่หนึ่งนะครับ ดูช่วงสองกันเลยเอามาข้างหน้ามาข้างหน้าเตะพับนอก ชิงหมัดบวกกันเลยหมัดแรกกันเลยยอดเทวินหมัดเข้าหน้าแทงเขากอดเข้ามาขวางหน้าไว้โอ้ตัวเล็กขวางตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ทำการแยกมาก่อน ยอดเทวิน โดนเตะเตะขึ้นอยู่ เตะ แทงเขาเลยชิงโกชิงโก ล็อกแขนกันอยู่แทงเขาชิงโกแทงเขาทำการแยกมาหมัดทุกหน้า ต่างคนต่างหุ้มชิงโกมัดเขาตาม หมัดทุกหน้าเลยยอดเทวินที ชิงโกพยายามจะแทงเขาอยู่เหมือนกันนะครับล็อกไปล็อกมาล็อกสอดแขนกันอยู่เอากรรมการแยกมาแต่งตัวนานไป มาเลยกันไหม หมัดเข้าลำตัวเลยยอดเทวินชิงโกเตะ หมัดเข้าหน้าโอ้ หมัดวืดแล้วเสียหลักล้มลงไปม้วนไปเลย ยอดเทวินยังเดินบุกอย่างเดิม หมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าหน้าฟันศอกเอากอดไว้เลย กรรมการก็แยกมา โอ้ชิงโกนี่ถอยวนมากนะครับทำให้ยอดเทวินเข้าไปไม่ค่อยถึง เตะ ทำได้จะเตะเอาชิงโกเตะเอายอดเทวินศอกใส่ขาเลยโอ้นี่หักขา เอาแทงเขาแทงเขาต่างคนต่างแทงกรรมการแยกมา โอ้เตะข้ามหัวไปเลยนะเฉียดหัวไปเลยนะยอดเทวินเตะดอกนี้มันเข้าหน้ามันเข้าหน้า มันเข้าลำตัวเอากอดไว้เลยกอดมาเอาชิงโกพยายามจะแทงเขาโยกรรมการแยกมา ยอดเตะเอาชิงโกมัดเบิด ว่าไงเอามัดเวิร์ดทั้งคู่เลย มัดเข้าลำตัว มัดฮุบเวิร์ดเอาชิงโกมัดสวนอยู่ ชิงโกมัดเวิร์ดเตะเตะดอกนี้เข้าอยู่มือแย่ จิ้มตานะครับบอกว่าระวังมือหน่อย ยอดที่มันเตะข้างนอกชิงโกกระยับข้างหน้ายอดโอ้ยอดที่มันเตะก้านคอข้างนึงชิงโกพยายามเตะขึ้นอยู่เตะขึ้นมาโดนหมัดสวนเลย หมัดกระแทกหน้ากัน ยอดที่มันหมัดข้างหน้า ยังไงยึกยักใส่กันอยู่ชิงโกยับยับเตะพร้อมนอก ยอดที่เป็นก็รอจังหวะอยู่เอาหมดยกที่สองนะครับ ว่าตอนยกสุดท้ายยกที่สามมาลุยกันไหมโอ้เตะเต็มๆเลยชิงโกยอดที่เป็นหมัดสวนอยู่กันเอาต่างคนต่างหมัดยับยับไป เอาชิงโกเตะ ยอดที่เป็นยึกใส่อยู่ ยับยับเอา ยับแล้วก็ถอยวนไปมือเหมือนกับมือจิ้มตากันอีกครั้งนึงครับ โอ้มาลุยกันไหมหมัดเข้าหน้า ยอดเทวินเตะพับนอกหมัดสวนกันเลย เตะอีกครั้งหนึ่งยอดเทวินหมัดเข้าหน้าโอ้ชิงโกะมาด้วยแต่หมัดของยอดเทวินเข้าลำตัวแล้วก็เอากอดไว้แทงเข้ามากรรมการแยกออก แจกมาก่อน หมัดวืดเลยยอดเทวิน ชิงโกยับเตะพับนอกเอาเตะพับนอกคืนเหมือนกันเอาชิงโก โดนเตะเต็มๆเลยเตะขึ้นชิงโก ยอดเทวินหมัดฮุกเข้าหน้าหมัดเข้าหน้า หมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าหน้าหมัดเข้า ยอดเทวินนี่ตอนนี้หมัดเข้าเป้าดีนะครับหมัดเข้าลำตัวเข้าหน้าเลยชิงโกหมัดขึ้นมาเหมือนกันเอาล็อกเข้าเชือกหาจังหวะแทงเข้าอยู่แทงไม่ได้กรรมการก็แยกมา พยายามจะฟันศอกอยู่ชิงโกเตะ หมัดแต่โดนเตะสวนเลยชิงยอดเทวินหมัดเข้าหน้า ยอดเทวินหมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง ชิงโกเตะขึ้นเหมือนกันยอดเทวินก็เตะมา เตะเวือดโดนหมัดสวนเลย เอาหมัดโอ้หมัดยอดเทวินเข้าหน้าเต็มๆเลยหมัดเข้าลำตัวเอากอดไว้หาจังหวะแทงเขาอยู่ล็อกมือล็อกแขนกันอยู่กรรมการแยกมาแทงไม่ได้ก็แยกมา อย่างยึกยักใส่กันอยู่ เตะพร้อมนอก เตะขึ้นเหมือนกัน หมัดเข้าหน้าหมัดสวนขึ้นมากันชิงโก แต่ ยอดเทวินหมัดเข้าหน้าโอ้เข้าเต็มๆเลยก็แทงเขาอีกครั้งหนึ่ง โอ้หมัดเข้าหน้าเต็มๆเลย หมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งยอดเทวิน โอ้มือจิ้มตานะครับมือจิ้มตากันอีกครั้งหนึ่งอ้าวสู้ได้อยู่ไม่เป็นไร หมัดยับกันอยู่ ยอดเทวินเตะจับเขาได้ชิงโกฟันศอกขึ้น ชิงโกเตะ ยอดเทวินหมัดเข้าหน้า ยอดเทวินหมัดยับเข้าหน้า ชิงโกหมัดยับโอ้โดนเฉียล่างล้มลงไปเลยชิงโกลุกขึ้นมาใหม่ เอาหมดยกสุดท้ายนะครับโอ้ก็ขอโทษขออภัยกันนะครับโอ้ตัวเล็กแต่ต่อยได้ดูเดือดนะครับยอดเทวินมอราชภัฏจอมบึง ก็มาดูว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับ ก็เป็นว่ายอดเทวินมอราชภัฏจอมบึงชนะคะแนนไปนะครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ